มาค่ะกับเมนูฆ่าไม่ตายกับเมนูสิ้นคิด นึกไม่ออกก็ผัดกระเพรานึกไม่ออกก็ผัดกระเพรา <laughs> กินอะไรง่ายๆก็ผัดกระเพรานี่เลยจ้าค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำปลานิลผัดกระเพราค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะแน่นอนค่ะเป็นปลานิลนะคะการจะใช้ปลานิลตัวขนาดฝ่ามือโอ้ยฝ่ามือของการวันนี้นะคะอันนี้มือการไม่ได้สกปรกนะคะเปื้อนยางฟักทอง <laughs> มันล้างไม่ออกไม่เกี่ยวแน่นอนค่ะการจะเอาปลานิลนะคะไปทอดให้กรอบเลยค่ะดังนั้นการจึงเลือกปลานิลตัวขนาดฝ่ามือนะคะวิธีการล้างปลานิลการลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วหั่นเป็นท่อนๆหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ ไม่ต้องให้ใหญ่มากนะความกว้างของการอยู่ประมาณเกือบ2 เซนนี่เลยค่ะการเตรียมไว้ในจานนี้คือ2ตัวของการนะคะค่ะต่อไปก็เป็นพริกกับกระเทียมค่ะแล้วก็กระเพราค่ะง่ายๆเลยค่ะอีกหนึ่งเมนูจากผัดกระเพรานะคะรับรองค่ะใครยังไม่เคยลองลองนะคะบอกเลยค่ะเด็ดจริงนะคะค่ะไปค่ะลงมือทำกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะการจะมาทำในส่วนของน้ำซอสสำหรับผัดกะเพรากันนะคะบอกเลยค่ะปรุงน้อยๆอร่อยมากมายอีกแล้วจ้า ก่อนอื่นค่ะน้ำตาลทรายนะคะสักประมาณ2ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอย ประมาณ2ช้อนนะคะปลา2ตัวน้ำมันหอย2ช้อนเอ้ยมันไม่ใช่ <laughs> เกี่ยวกันไหม ซอสปรุงรส1ช้อนค่ะ น้ำเปล่านะคะ1ช้อนค่ะ2ช้อน3ช้อนค่ะน้ำเปล่าประมาณ3ช้อนนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนถ้วยนะคะ มันไม่ถนัด ค่ะคนผสมนะคะทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าเห็นว่าน้ำน้อยเราสามารถเพิ่มเติมน้ำได้นะคะ อีกสักประมาณ2ช้อนค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสามารถชิมรสชาติได้ก่อนนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะไปค่ะลงมือผัดกันเลยจ้า มาค่ะใส่น้ำมันค่ะสำหรับทอดนะคะลงไปค่ะการจะเอาปลานิลนะคะเนี่ยค่ะ มาทอดให้กรอบเลยนะคะทอดให้กรอบยันก้างเลยค่ะ ค่ะใส่เกลือนะคะลงไปนิดหน่อยค่ะในน้ำมันนะคะค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ นี่เราก็จะเอาปลาชิ้นน้อยๆของเราลงไปทอดนะคะ ค่ะทอดไฟกลางๆนะคะค่อยๆทอดไปค่ะอย่าเพิ่งไปวุ่นวายเขานะคะในช่วงแรกๆแบบนี้ค่ะก็ประมาณ5นาทีได้ค่ะปลามันเริ่มมีความเหลืองแล้วค่ะแล้วก็มันมีความหอมด้วยนะคะโยกกระทะดูค่ะปลาขยับแล้วนะคะแสดงว่า ตะหลิวมาเลยค่ะ มือคันได้อ้าวนี่เลยค่ะพอการขยับแบบนี้ปั๊บ ปลาล่อนออกจากกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมบอกแล้วค่ะทอดเพลินๆนะคะทอดง่ายๆค่ะ กลับด้านสิคะรออะไร นี่ก็กลับด้านเลยค่ะ ที่ว่ามันติดกันเป็นชิ้นๆแพรๆแบบนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวเราทอดให้เสร็จนะคะตักขึ้นมาปุ๊บวางให้เขามันคลายเย็นหน่อยอะ่ะแล้วเราค่อยมาจับแยกออกนะคะเป็นชิ้นๆค่ะการจะทอดให้ปลาแบบกรอบเลยนะจริงๆแล้วมันต้องใส่น้ำมันแบบเยอะๆอะเนาะถ้าเกิดเขาทำขายกันอะอย่างนี้เราทำกินเราก็ค่อยๆทอดไปนะคะทอดเอาให้กรอบเลยกรอบเลย เวลาเคี้ยวมันได้เคี้ยวแบบทั้งชิ้นเลยไงคะฟันดีๆเนาะ เมนูนี้สวนะคะฟันเฟืองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องบดไม่ค่อยดีต้องผ่านนะคะเมนูนี้ค่ะเล็งดูแล้วนะคะปลามีความกรอบแล้วนะคะกรอบถึงก้างเลยเนาะค่ะการก็จะเร่งไฟแรงสุดเลยค่ะไล่น้ำมันนะคะโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะตักขึ้นค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ปลานิลทอดแบบกรอบๆนะคะกรอบถึงก้างเลยนี่เลยค่ะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาผัดกะเพราปลานิลกรอบๆอร่อยๆกินข้าวกันนะคะก่อนอื่นนะคะใส่น้ำมันค่ะสำหรับผัดนะคะพอประมาณค่ะพริกกับกระเทียมนะคะวันนี้การใช้พริกประมาณ2ช้อนนะคะกระเทียมประมาณ2หัวนะคะนี่ใส่แบบนี้เลยค่ะ ผัดค่ะ ผัดเครื่องให้เหลืองหอมเลยนะคะ อ้าวข้างบ้านระวังเอ้ยในบ้าน <laughs> ในบ้านระวังนี่เลยค่ะ ผัดเครื่องให้เหลืองหอมฉุยชวนกินเลยค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะการจะใส่น้ำซอสลงไปค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะเดี๋ยวได้กินแล้วนะคะ ปรับแต่งรสชาติเลยค่ะใช้น้ำล้างครกช่วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ของการยังไม่เค็มการจะเพิ่มน้ำปลาค่ะประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนชาค่ะโอ้ผิดตลอด <laughs> น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ ชิมค่ะชิมรสชาติก่อนนะคะโอเคค่ะรสชาตินะจะมีความเค็มๆแล้วก็อมหวานนะคะรสชาติผัดกะเพราเลยค่ะผัดน้ำซอสนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะผัดน้ำซอสนะคะประมาณไหน นี่เป็นน้ำซอสผัดกะเพรานะคะแบบง่ายๆค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะน้ำซอสนะคะข้นเหนียวขึ้นแล้วค่ะค่ะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าค่ะไฟแรงเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่ใบกระเพราค่ะมากน้อยตามความชอบเลยค่ะในส่วนของใบกระเพรานะคะนี่เลยค่ะ ผัดให้ใบกระเพราสุกนะคะ กันจะใส่ใบกระเพราแบบเยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟจ้า ปลานิลทอดกรอบผัดกระเพรานะคะ หอมฟุ้งๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่กระเพราแบบเน้นๆกันไปเลยค่ะ ไข่ดาวมาข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ น้ำปลาพริกนะคะรสสุดๆจ้า ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ